ไป200กิโลเกือบ300โลกลายเป็นคนคนนี้คนเดียวกันนะครับ เขารักษาเบาหวานน้ำหนักลดเขาน้ำหนักลดไป200โลภายในปีหนึ่งหมอชื่อวิสารรักษาเขา ตอนแรกหมอทั่วไปบอกว่ารักษาไม่ได้ตายซะเพราะว่ามันนอนติดเตียงแล้ว มันอ้าปากกินข้าวได้อย่างเดียวเป็นอัมพาตเพราะน้ำหนักเกือบ400โลมันจะรอดไหม ชุดก็ไม่มีใส่นะครับเพราะว่าไม่มีใครตัดชุดแบบนี้ให้ ปัจจุบันหายแล้วนะครับ เห็นไหมตาเห็นไหม มีใครเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ รู้ไหมเขารักษายังไงผมก็เอาสูตรเขามารักษาทำให้ผมหายจากเบาหวานเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง หนึ่งคือ ท่านต้องนอนให้พออย่างน้อย8ชั่วโมงขึ้นไปท่านต้องนอนให้พอ8ชั่วโมงขึ้นไปและอย่าเครียดใครมีเครียดจมให้ลูกให้หลานโรคซึมเศร้าความคิดอยากฆ่าตัวตายนี่ต้องบอกหมอหมอยี่รักษาให้หมอยี่ให้ยาซึมเศร้ากินต้องนอนให้พอการนอนบ่พอการนอนต่ำกว่า8ชั่วโมงในผู้เฒ่าเฮ็ดให้เบาหวานคุมบ่ได้ มีไผนอนบ่พอมีโรคเครียดยกมือขึ้น ต้องรีบรักษานะครับ ต้องรีบรักษาต้องมาหาหมอ เพราะว่าเบาหวานนี่คุมมาดูสองรู้จักออกกำลังกายแน่เฒ่าแล้วอาจจะออกบ่ไหวก็ยืดเส้นยืดสายได้ย่างรอบบ้านได้ออกกำลังกายธรรมดานิดๆน้อยๆได้ ยืดเส้นยืดสายย่างรอบบ้าน แต่ถ้าอายุหน่อยอยากให้ไปจ็อกกิ้งอยากให้ไปแล่น แต่ถ้าอายุหลายแล้วย่างบ่ได้ใส่ไม้เข้าถ้ำก็จะนอนอยู่บ้านซื่อๆเนาะ สามคือกินแบบพระรู้จักพระบ่ เบิ่งโทรทัศน์บ่ พระมี หลวงพ่อที่สึกไปนะเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดนะบ่แม่นพระแบบนั้นนะพระเอาสีกานะบ่แม่นครับ บ่แม่นตามเขาพระที่เป็นพระอีหลีพระอีหลีกินข้าวจากเวลา สองเวลากินข้าวเช้ากับเพลเพลก็ประมาณ11โมงประมาณเที่ยง พระกินข้าวตอนเย็นไหม ไม่กินนะครับตอนเย็นกินได้แต่น้ำเปล่านะครับไม่เอาพระสมัยใหม่นะที่บอกว่ากินน้ำปานะได้กินน้ำผลไม้ได้พระสมัยพระพุทธเจ้าไม่กินน้ำปานะนะครับไม่มีน้ำปานะครับไม่กินคือไม่กินนะครับกินได้แต่น้ำเปล่าครับพระสมัยใหม่ไปคิดกฎของเจ้าของเองหนึ่งพระสมัยใหม่ขี่รถเบนซ์ได้พระสมัยใหม่มีเมียได้พระสมัยใหม่ เทศขอเงินญาติโยมได้แล้วเอาไปให้ลูกเมียที่บ้านได้ พระสมัยใหม่จับเงินซื้อของได้พระโบราณไม่เป็นอย่างนั้นนะครับทำเหมือนพระโบราณนะครับก็คือพระโบราณไม่จับเงินนะครับ ให้มัคคทายกให้ไวยากรณ์วัดจับเงินพระโบราณศึกษาแต่พระธรรมแล้วกินข้าวแค่สองเวลาเช้าเย็นไม่กินเช้าเที่ยงไม่กินเย็น หรือถ้าเรา กินข้าวเช้าเราก็ทำเหมือนพระกินข้าวสองเวลาคือกินเที่ยงเย็นไม่กินข้าวเช้า เหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะมันมีวิจัยมาแล้วว่าถ้าเราอดอาหารได้อย่างน้อยสัก8ชั่วโมงมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งหลั่งออกมาคล้ายๆเป็น growth hormone ฮอร์โมนตัวนี้ทำให้แก่ช้า เบาหวานคุมดีน้ำหนักลดสมองเสื่อมช้า ผิวพรรณเปล่งปลั่ง พูดง่ายๆให้งดข้าวเย็นให้กินข้าวเช้าเที่ยงหรือไม่งั้น ถ้าไม่กินข้าวเช้าก็ให้กินข้าวเที่ยงเย็นถ้าทำได้เบาหวานจะคุมดีถ้าทำได้นะครับถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำได้ก็คือกินเหมือนพระจะดีบางคนบอกว่าเฮ็ดแบบซี่ก็หิวตายว่าโอ้ผมไปเห็นพระมันจ้อยจากคนหรอกเห็นแต่มันอ้วนเฮงเป็นพระป้านะเฮงกินข้าวเดี๋ยวเฮงเห็นอ้วนเอาอ้วนเอา <laughs> เพราะว่าที่เราบอกว่ากินข้าว3เวลา4เวลาเพราะเราชินนะครับ แต่ถ้าเราลองทำกินเหมือนพระเราก็จะกิน2เวลาได้ อันที่3คือกินข้าว3เวลา2เวลา อันที่4คือกินน้ำตาลน้อย กินแป้งและน้ำตาลน้อยอันที่4สำคัญมากกินแป้งและน้ำตาลน้อยกินแป้งและน้ำตาลคำว่าน้อยคืออะไรคำว่าน้อยก็คือว่าต้องกินให้อย่างผมเนี่ยต้องการพลังงาน 2,000 แคลอรี่ต่อวัน การกินน้อยก็คือกินให้ต่ำกว่า 20% ของพลังงานทั้งหมดในร่างกายผมต้องการพลังงานทั้งหมดในร่างกาย 2,000 แคลอรี่คิดเป็นพลังงานที่ผมควรกินก็คือไม่เกิน 20% ก็คือกินให้ต่ำกว่า 400 แคลอรี่ต่อวัน ซึ่งมันเป็นภาษาวิชาการผมฟังไปพวกเจ้าฟังไม่รู้เรื่องหรอก พอฟังไม่รู้เรื่องหมอเขาก็เลยแปลงสูตรให้แล้วเขาแปลงสูตรให้แล้วว่าคำว่ากินแป้งและน้ำตาลน้อยเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึง กินแป้งและน้ำตาลไม่เกิน แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับแต่เอาเฉลี่ยก็คือไม่เกิน6หน่วยต่อวัน โดยให้เทียบเท่ากับว่าข้าว1ทัพพีมีแป้งและน้ำตาล1หน่วยข้าว1ทัพพี ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยขาว1ทัพพีเทียบเท่ากับแป้งและน้ำตาล1หน่วยฉะนั้นเราไม่ควรกินแป้งและน้ำตาลเกิน6หน่วยต่อวันสมมุติเรากินข้าว3เวลาตอนเช้าเราควรกินข้าว เราควรกินแป้งและน้ำตาลไม่เกิน2หน่วยต่อวันหรือเทียบเท่ากับ ข้าว2ทัพพีต่อวัน ตอนเที่ยง ไม่ควรกินแป้งและน้ำตาล2หน่วยต่อวันเทียบเท่ากับกินข้าวไม่เกิน2ทัพพีต่อวันตอนเย็น กินแป้งและน้ำตาลไม่ควรเกิน2ทัพพี2หน่วยต่อวันเทียบเท่ากับกินข้าว2ทัพพีต่อวันรวมแล้วไม่เกิน6หน่วยต่อวันพูดง่ายๆไม่ควรกินแป้งและน้ำตาลเกิน6หน่วยต่อวันหรือเทียบเท่ากับข้าวไม่เกิน6ทัพพีต่อวันฉะนั้นถ้าเรากินข้าว3เวลาก็ไม่ควรกินข้าวเกิน2ทัพพีตอนเช้า2ทัพพีตอนเที่ยง2ทัพพีตอนเย็นมันจะได้เท่ากับ ทั้งวัน6ทัพพีก็คือไม่เกิน6ทัพพี นั้น ในทางปฏิบัติจริงๆให้ทำแบบนี้ อันนี้สำคัญที่สุด1แบ่งจานอาหารออกมาก่อนเวลากินข้าวกับครอบครัว แบ่งจานอาหารเป็น4ส่วนโดยที่2ส่วนของจานอาหารหรือครึ่งหนึ่งของจานอาหารหรือครึ่งหนึ่งของจานอาหารให้กินผักผักอะไรดีที่สุด ผักพื้นบ้านดีที่สุดผักพื้นบ้านมีอะไรบ้าง ผักแค ผักบุ้งไทย ผักกระถินผักชะอมผักกระเฉดผักกาดผักกาดขาว ผักกระเดา มีอย่างอีกบ่ หัวปีเอาหัวปีอีกผักบวบ ตำลึงเอาได้ ชะอมได้ตำลึงผักแคผักแคปากดอกกระเจียว ตับอะไรก็ได้เป็นผักพื้นบ้านให้กินครึ่งจานเลย ใครกินมากกว่านี้ก็ได้เพราะผักมันมีน้ำตาลไหม ผักไม่ค่อยมีน้ำตาลนะครับผักพื้นบ้านไม่ค่อยมีน้ำตาลนะครับฉะนั้นกินได้กินเท่าไหร่ก็ได้เพราะไม่มีน้ำตาลพอมันไม่มีน้ำตาลกินเยอะแล้วน้ำตาลในเลือดมันสูงไหมก็ไม่สูงเพราะมันไม่มีน้ำตาลถ้าเป็นผักพื้นบ้านนะครับให้กินอย่างน้อยครึ่งจานหรือใครจะกินเต็มจานก็ได้ ลวกหรือกินลวกหรือกินต้มหรือกินดิบดีกว่ากัน กินดิบก็ได้กินลวกก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้กินต้มหรือลวกรู้ไหมเพราะอะไรเพราะผักที่เจ้าไปซื้อไม่รู้มันใส่สารเคมีหรือเปล่ามันฉีดยาฆ่าแมลงหรือเปล่าเผื่อมันเจ้าไปซื้อในตลาดมันฉีดยาฆ่าแมลงเดี๋ยวเจ้าจะได้รับสารพิษ แนะนำให้ลวกหนึ่งลวกมันเหี่ยวด้วยมันกินได้เยอะด้วย แล้วไม่มีแขวพวกเจ้าเถ่าแล้วไม่มีแขวลวกมันเคี้ยวง่าย มันเคี้ยวง่ายนะครับ โดยเฉพาะ บักแฟงเสียเจ้าเอาบักแฟงเจ้ากินสดเจ้ากินได้บ่บ่ได้บักแฟงบักฟักเจ้าก็ต้องลวกต้มก่อนเนาะมันถึงกินได้มันถึงเคี้ยวได้ฉะนั้นอยากให้ลวกเพราะว่ามันมีสารพิษถ้าไปซื้อในตลาดอะ ลวกเลยครึ่งหนึ่งของจานให้กิน ผักพื้นบ้าน ผักอะไรที่มีน้ำตาลไม่ควรกินผักแครอท ผักแครอทมีน้ำตาลบรอกโคลีบรอกโคลี รู้จักบรอกโคลีบ่ มีน้ำตาลนะครับบรอกโคลีมีน้ำตาลนะครับ หัวกะหล่ำขาวๆนะมีน้ำตาล ถั่วฝักยาวมีน้ำตาลนะครับถั่วฝักยาวที่เจ้าเอาไปผัดกับหมูนะมีน้ำตาลบักเขือที่เจ้า จิ้มแจ่วบักเขือที่เจ้าเอาไปใส่น้ำยาขนมจีนนะมีน้ำตาลนะครับไม่ควรกินแต่ก็กินเถอะน้ำตาลมันมีอยู่แต่มันมีไม่เยอะกินได้ พวกถั่วฝักยาวมันมีน้ำตาลบักเขือที่เจ้ากินกับแจ่วกับกินกับขนมจีนน้ำยากะทินะมีน้ำตาลแต่ก็กินได้อยู่มีน้ำตาลอยู่แต่ไม่เยอะพอกินได้ แต่พวก แครอทพวกบรอกโคลีไม่ควรกินเลยน้ำตาลสูง ฉะนั้นผักที่ไม่มีน้ำตาลคือผักพื้นบ้านที่ผมพูดไปแล้ว กินไปเลยกินเยอะๆก็ได้ ครึ่งหนึ่งของจานให้กินผักอะไรนะผักพื้นบ้านจำได้ไหมมีอะไรบ้างเอาพูดอีกที ผักชะอม ผักกะหล่ำ ผักแคผักแคปลาผัก ตำลึงผักกระถินผักบุ้งไทย ผักตบชวาเจ้ากินน้ำแต่ อ๋อผักตบบ้านว่าผักตบชวากินโลดครับ ครับ ผักกระโดนกินได้ครับเพราะเป็นผักพื้นบ้าน เสี้ยวหนึ่งของจานหรือ1 ใน 4ของจานให้กินข้าวให้กินข้าวกี่ทัพพี ตอนเช้าให้กินข้าวกี่ทัพพี ให้กินกี่ทัพพีให้กินไม่เกิน2ทัพพีเมื่อกี้ผมพูดแล้วว่าห้ามกินแป้งและน้ำตาลไม่เกิน ทั้งวันไม่ควรกิน6หน่วย ข้าว1ทัพพีมีแป้งและน้ำตาล1หน่วยฉะนั้นไม่ควรกินข้าวเกิน6ทัพพีฉะนั้นตอนเช้าไม่ควรกินข้าวเกิน2ทัพพีเที่ยงไม่เกิน2ทัพพีเย็นไม่เกิน2ทัพพีฉะนั้นไม่ควรกินข้าวเกิน2ทัพพีถ้าใครกินได้1ทัพพียิ่งดีน้ำตาลยิ่งลด แต่เนื่องจากแก่แล้วอนุญาตให้กินได้ไม่เกิน2ทัพพีจะกิน1ทัพพีก็ยิ่งดีเนาะ ข้าวอะไรดีที่สุด ข้าวดีอะไรดีที่สุดถ้าเป็นเบาหวานข้าวกล้องดีที่สุด ไม่ใช่พูดผิดถ้าเป็นเบาหวานข้าวดำข้าวไรเบอรี่ดีที่สุดรองลงมาคือข้าวกล้องข้าวที่แย่ที่สุดคือข้าวอะไร ข้าวเหนียวครับเพราะน้ำตาลสูงมากข้าวเหนียวเบาหวานไม่ควรกินรองลงมาก็คือข้าวมะลิข้าวมะลินี้น้ำตาลสูงมากเหมือนกันข้าวเหนียวนี่โคตรสูงไม่ดีนะครับ เป็นเบาหวานข้าวดีที่สุดคือข้าวดำข้าวไรเบอรี่ข้าวกล้อง แต่ถ้าเป็นเบาหวานแล้วไตพังแล้ว ไตที่พังแล้วขับสารพิษในข้าวดำข้าวกล้องไม่ได้นะครับต้องกินข้าวขาวเท่านั้น ถ้าคนที่เป็นไตวายแล้วฉะนั้นอันนี้เล่าให้คนเป็นเบาหวานฟังก่อนจะเล่าให้คนไข้ไตวายฟังว่าถ้าเป็นเบาหวานยังไม่มีโรคไตข้าวดำข้าวไรเบอรี่ดีที่สุดรองลงมาคือข้าวกล้องให้กินไม่เกินกี่ทัพพี ไม่เกิน2ทัพพีตอนเช้า2ทัพพีตอนเที่ยง2ทัพพีตอนเย็นกิน1ทัพพีได้ยิ่งดีน้ำตาลยิ่งลดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้ากินกี่ทัพพีน้ำตาลมันจะเท่าไหร่ หลังจากฆ่าแล้วเป็นเนื้อสัตว์ให้กินเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์อะไรดีที่สุดให้กินเนื้อสัตว์ได้เต็มที่สำหรับคนเป็นเบาหวาน เนื้อปลาดีที่สุดเนื้อปลาที่มีเกล็ดเพราะมันมีไขมันต่ำรองลงมาคือเนื้อไก่ไม่ติดมันก็คือเนื้ออกไก่ แต่จริงๆแล้วเนื้ออะไรก็กินเถอะเพราะว่าเขายากจนเขาไม่ได้รวยมีอย่างให้กินก็กินเถอะขอให้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อห่านเนื้อเป็ดก็กินไปเถอะครับอาหารทะเลก็กินได้ขอให้เป็นเนื้อดีก็บ่มีกินเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนื้อแพง ถ้าไม่มีเนื้อให้กินไข่ต้มแทนได้นะครับไข่ต้มเป็นโปรตีนมีเนื้อสัตว์ เนื้อหรือกินถั่วดินแทนเนื้อได้เพราะถั่วดินมีโปรตีนแทนเนื้อไข่ต้มก็แทนเนื้อสัตว์ได้ กินเนื้อได้เยอะไหมได้เยอะนะครับคนที่เป็นเบาหวานกินเนื้อได้เยอะ พูดง่ายๆบางคนบอกว่าอยากเบาหวานหายเร็วผมมากินข้าวแค่1ทัพพีนะครับ ผมกินข้าว1ทัพพีแล้วผมกินผักครึ่งจานปัญหาคือผมไม่อิ่ม ผมเลยต้องเพิ่มเนื้อ ผมเพิ่มเนื้อเอา เนื้อของผมต้องเป็นเนื้อที่ ต้มอบหนึ่งต้มอบปิ้งย่าง ตุ๋นนึ่ง และก็ต้องไม่ใส่น้ำตาลต้องใส่พริกไทย หรือใส่เกลือปิ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยใส่น้ำตาล ถ้าเอาไปหมักกับน้ำตาลแล้วไปย่างไปปิ้งกิน ก็เหมือนเรากินน้ำตาลน้ำตาลในเลือดจะสูงเลยบีต้องเป็นเนื้อที่ทำเองแล้ว อมต้มนึ่งปิ้งย่างอบตุ๋น ไม่ค่อยทอดรู้ไหมทำไมผมไม่ทอด เพราะทอดมันมีน้ำมันไขมันมันจะสูงผมเป็นโรคหัวใจหมอไม่ให้กินไขมันสูงมันจะไปอุดตันหัวใจ ฉะนั้นทอดเลยไม่ค่อยอยากให้คนไข้เบาหวานกินมันอุดตันหัวใจได้ โดยเฉพาะน้ำมันพืชรู้จักน้ำมันพืชไหม น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มพวกเนี้ย มันมีไขมันโอเมก้าเรียกว่าโอเมก้า6เป็นไขมันร้ายไปอุดตันหัวใจสูงมาก ทอด คนเป็นเบาหวานไม่ควรจะกินของทอดบ่อย แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แต่ต้องนานๆทีรู้ไหมเพราะอะไรถ้าบ่กินเลยเดี๋ยวมันว่าหายอยากอนุญาตให้กินได้แต่ถ้ากินคนเป็นเบาหวานให้ อยากให้ใช้น้ำมันหมูแทนน้ำมันพืชเวลาทำอาหารน้ำมันหมูมีไขมันลายน้อยกว่าน้ำมันพืชแต่มันก็มีอยู่นะแต่มันมีน้อยแต่ถ้ากินบ่อยๆมันก็สะสมไปอุดตันหัวใจเหมือนกันนะ ฉะนั้นต้มอบนึ่งปิ้งย่างตุ๋นดีที่สุด ไม่ควรซื้ออาหารถุงเพราะว่าอาหารถุงเขาใส่ผงชูรสเยอะ ผงชูรสมันก็คือมีน้ำตาลแล้วก็มันใส่น้ำตาลเยอะด้วยอาหารถุงที่ซื้อ แกงตามที่ซื้ออาหารถุงนะครับอาหารที่ดีสุดคืออาหารทำเอง เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะครับ อาจารย์หมอชื่อหมอจิรรุตเป็นรุ่นพี่ผมเป็นหมอเด็กอยู่โรงพยาบาลมหาราชโคราชเขาเป็นเบาหวานเขารักษาเบาหวานเหมือนกันเหมือนผมนี่แหละครับ เขาทำการพิสูจน์ว่า ในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเขากินข้าวแค่1ทัพพีตอนเช้า ตอนเช้ากิน1ทัพพีตอนเที่ยงกิน1ทัพพีตอนเย็น กิน1ทัพพีถามว่าเขากินข้าว ไม่เกิน2ทัพพีใช่ไหมในแต่ละคาบรู้ไหมว่าน้ำตาลในเลือดถ้าเขากินข้าว1ทัพพีน้ำตาลในเลือดเขาอยู่แค่70 70ถือว่าดีไหมครับ ดีสิครับน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถือว่าไม่ดี น้ำตาลในเลือดถ้าบอกว่าอดอาหารตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมาเจาะตอนเช้าก็คืออดอาหารเกิน8ชั่วโมงต้องไม่เกิน126ถ้าเกิน126ถือว่าไม่ดี ถ้าอดอาหารตั้งแต่เมื่อวานก็คือ8ชั่วโมงแล้วมาเจาะตอนเช้าต้องไม่เกิน126แต่ถ้าเรากินอาหารตอนนี้แล้วอีก2ชั่วโมงมาเจาะ ต้องไม่เกิน140ถ้าเกิน140ถือว่าไม่ดีก็คือว่า น้ำตาลหลังอดอาหาร8ชั่วโมงต้องไม่เกิน126น้ำตาลหลัง กินอาหาร2ชั่วโมง หรือน้ำตาลหลังอดอาหาร2ชั่วโมงต้องไม่เกิน140สมมุติ หมอคนนี้เขาพิสูจน์ เขากินอาหารเขาเอาน้ำตาล หลังกินอาหาร2ชั่วโมงปรากฏว่าถ้าเขากินข้าวแค่1ทัพพีตอนเช้า1ทัพพีตอนเที่ยง1ทัพพีตอนเย็นน้ำตาลในเลือดเขา70เขาถือว่าดีไหม โคตรดีไม่ใช่ดีธรรมดาโคตรดีเพราะมันต่ำกว่า140 ถ้าน้ำตาลต่ำๆแบบนี้ทำยังไงครับ บางคนก็บอกว่าโอ้กินข้าวหน่อยแค่หนึ่งทัพพีน้ำตาลยี่ต่ำหลาย เอาต่ำก็เฮงดี ผมยี่ได้หยุดยาเบาหวานให้เจ้า เพราะผมหยุดยาเบาหวานให้เจ้า เอาก็ดีด้วยผมยี่ได้หยุดยาเบาหวานเอาฟังดีๆเด้อเจ้าบอกว่าน้ำตาลต่ำย่านนอก ถ้าน้ำตาลต่ำย่านนอกตอนนี้เจ้ากินยาเบาหวานอยู่บ่ มาหาหมอหมอยี่หยุดยาเบาหวานเลย ถ้าหมอหยุดยาเบาหวานแสดงว่าเจ้าหายจากเบาหวานยัง หายแล้วเพราะเจ้าไม่ได้กินยาเบาหวานแล้ว เจ้าไม่ได้กินยาเบาหวานแล้ว เพราะว่าผมหยุดยาเบาหวานให้หมดแล้ว แสดงว่าเจ้าหายจากเบาหวานแล้วอนาคตเจ้าจะเป็นมีโอกาสเป็นเส้นเลือดสมองตีบไหมก็ไม่มีเพราะเจ้าหายจากเบาหวานแล้วเจ้าน้ำตาลเจ้าไม่ได้สูงแล้ว เจ้าจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบได้ไง เจ้าจะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบได้ไงเบาหวานท่านเจ้าก็จะไม่ขึ้นตาอีกแล้ว เพราะว่าเจ้าหายจากเบาหวานแล้วเบาหวานมันจะไม่ขึ้นตา ฉะนั้นเจ้าไม่ต้องกลัวเบาหวานขึ้นตากำเริบ ดีไหมก็ดีแล้วเนาะมันหายแล้วนะเฮงน้ำตาลต่ำเฮงดีเพราะอย่างก็แสดงว่าคุณกำลังจะหายจากเบาหวานแล้ว ถ้ามาหาหมอหมอจะหยุดยาให้หมดเลย น้ำตาลต่ำก็แสดงว่าดีแล้วเนาะยายบอกน้ำตาลต่ำย่างบ่ดี เอาบ่ดีตรงไหนน้ำตาลต่ำแสดงว่ากำลังที่หายจากเบาหวานหมอจะหยุดยาเบาหวานให้ทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าคุณหายจากเบาหวานแล้ว เอาเจ้าคิดเองไง เจ้าคิดเองว่าน้ำตาลต่ำสันกินยาเบาหวานอยู่สันยีน็อกเอาเจ้าคือว่ามาหาหมอหมอจะได้หยุดยาเบาหวานนะครับ เพราะว่า หมายถึงว่าถ้ามันต่ำหมอจะหยุดยาเบาหวานแล้วจะประกาศว่าคุณหายจากเบาหวานแล้ว ต่อไปคุณไม่ต้องกินยาไม่ต้องมาพบหมอที่อนามัยก็เจ้าหายจากเบาหวานแล้วเจ้าจะมาเอาอย่างอยู่ยาอยู่อนามัยเฮ็ดอย่างเจ้าเป็นคนปกติแล้ว <laughs> ตรงไปตรงมาป่ะครับ อันนี้คือกิน ข้าวแค่หนึ่งทัพพีเช้าหนึ่งทัพพีเที่ยงหนึ่งทัพพีเย็น อีกวันหนึ่งเขาทดสอบตัวเองเขากินข้าว2ทัพพีเช้า2ทัพพีเที่ยง2ทัพพีเย็น ข้าว2ทัพพีน้ำตาลในเลือดเขาอยู่ประมาณ120ถือว่าดีไหม ก็ยังดีอยู่น้ำตาลในเลือดขึ้นมานะครับ แต่ถือว่ายังดีอยู่ถือว่าคุมได้ ก็ยังดีอยู่ แต่ว่าถือว่าคุมได้ อาจจะยังไม่หายจากเบาหวาน แต่ถือว่าคุมได้ ก็ถือว่าหมอรับได้ ถือว่าดี ถือว่าดีหมอชื่นชม อีกวันหนึ่งเขาทดลองเขากินข้าว3ทัพพีน้ำตาลในเลือดเขาพุ่งไป180ถือว่าดีไหม ไม่ดีครับน้ำตาล180มันจะที่ตรงไหนเนี่ยครับฉะนั้นจึงเป็นกฎว่าถ้าเรากินข้าวเกิน3ทัพพีตอนเช้า3ทัพพีตอนเที่ยง3ทัพพีตอนเย็นน้ำตาลในเลือดเราไป180แน่นอนครับ180คือไม่ดีนะครับ น้ำตาลมันคุมไม่ได้น้ำตาลไม่คุมไม่ได้วันใดวันหนึ่งมันก็จะเป็นเส้นเลือดสมองตีบครับ เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบเหมือนผมนะครับ ฉะนั้นปัจจุบันผมกินข้าวแค่1-2ทัพพีไม่เกิน2ทัพพีต่อคาบ มีบางคนยายบอกว่า สันยีเมื่อยหลายถ้าให้สันกินข้าวแค่ทัพพีหรือ2ทัพพีตอนเช้า เอาผมให้ดูตรงนี้นะครับดูชัดๆนะครับ เขาพิสูจน์อีกวันหนึ่งว่าเขาไม่กินข้าวเลยเขาไม่กินข้าวแม้แต่ทัพพีเดียวแต่เขากินเนื้อ ปิ้งเนื้อย่างสบายนาง1กิโลตอนเช้า1กิโลตอนเที่ยง1กิโลตอนเย็น กินเยอะไหมครับ อิ่มไหมครับอย่าว่าแต่อิ่มเลยหากแตกกินหลายโพด จะว่ามันอิ่มป่ะ จะว่ามันเมื่อยบ่กินหลายซ้ำเนี่ย กินแล้วมันยิ่งเมื่อยบ่มันยิ่งเมื่อยไงมันกินหลายปานนี้มันโคตรฮอดอิ่มฉะนั้นมันต้องอ่านอดอาหารปรากฏว่าเขากินเนื้อ1กิโลตอนเช้า1กิโลตอนเที่ยง1กิโลตอนเย็นน้ำตาลในเลือดเขาแค่108อยู่แค่100เดียวนะครับไม่สูงครับอิ่มด้วยไม่เหนื่อยด้วยไม่เพลียด้วยน้ำตาลไม่ต่ำด้วยรู้ไหมว่าทำไมน้ำตาลเขาไม่สูงเขากินข้าวเยอะขนาดนี้เขากินเนื้อเยอะขนาดนี้เพราะว่าเนื้อมันบ่มีน้ำตาลตรงไปตรงมาฉะนั้นคนที่บอกว่ากินข้าวหน่อยย่านบ่อิ่มให้เจ้าเพิ่มเนื้อครับ เจ้าเพิ่มผักได้บ่ ก็ผักก็เพิ่มได้เพราะผักมันบ่มีน้ำตาลผักพื้นบ้านผมบอกให้กินผักเครื่องจานเจ้าบอกว่าบ่อิ่มเพิ่มผักเป็น3จานเลยก็ได้เพราะผักบ่มีน้ำตาลให้อิ่มจากผักครับ ไผบอกว่า กินข้าวหน่อยย่านบ่อิ่มย่านเมื่อยย่านเฮ็ดงานบ่ได้เจ้าไปเพิ่มเนื้อครับ บ่มีเงินซื้อเนื้อก็เพิ่มไข่ต้มกินครับเพราะว่ากินเนื้อเป็นกิโลเขาพิสูจน์มาแล้วว่า น้ำตาลมันบ่ขึ้นเพราะเนื้อมันบ่มีน้ำตาล มนุษย์โบราณที่ผมเล่าให้ฟังจำได้บอกมนุษย์โบราณบรรพบุรุษเอาหมื่นปีที่แล้วอยู่แอฟริกานะมันกินแต่เนื้อแมมมอธกินแต่เนื้อสร้างกินแต่เนื้อม้าลายมันคืออยู่ได้คือว่าตายเพราะเนื้อมันไม่มีน้ำตาลมันไม่ทำให้คนเป็นเบาหวานแต่มันทำให้อิ่มแล้วมีพลังงาน อีกวันหนึ่งเขาไม่เชื่อเขาลองพิสูจน์ดูว่ากินเนื้อตอนเช้า2กิโลมีเนื้อ5จานในลูกครับเนื้อย่างมีลาบมีต้ม มีเนื้อ5จานนะครับ2กิโลตอนเช้า น้ำตาลในเลือดเขาก็อยู่100เดียวครับเจ้าว่ากินเนื้อ2กิโลมันอิ่มบ่ตอนเช้าอ่ะ โอ้ยอย่าว่าแต่อิ่มเลยครับฮอดหากแต่กินบ่ไหวมันกินหลายโพด แล้วก็บ่เมื่อยอีกบ่กินข้าวนะครับกินแต่เนื้อ5จานน้ำตาลในเลือดเหลือ100เดียวถือว่าดีไหม น้ำตาลในเลือดก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าน้ำตาลมันไม่สูงทำไมกินเนื้อแล้วน้ำตาลไม่สูงก็เนื้อมันบ่มีน้ำตาล ยกเว้นเจ้าเอาเนื้อไปหมักนะ อีกวันหนึ่งเขากินเนื้อ5จานเหมือนกันแต่เขาเพิ่มข้าวไป2ทัพพีครึ่งน้ำตาลจาก100เขาพุ่งไป180ถามว่าน้ำตาลในเลือดเขาพุ่งจากอะไร พุ่งจากเข่าที่เพิ่มไปแสดงว่าเข่ามันมีน้ำตาลเจ้ากินเข่าหลายน้ำตาลเจ้าก็พุ่งหลาย อีกมื้อนึงเขาพิสูจน์ว่าน้ำตาลในเลือดตอนว่ากินอีหยังน้ำตาลเขา90เขากินมะม่วงแช่อิ่มไป1ถ้วยไหมน้ำตาลในเลือดเขาพุ่งไป170น้ำตาลเขาพุ่งจากอะไร มะม่วงแช่อิ่มมะม่วงแช่อิ่มมันมีน้ำตาลไหม มันก็มีด้วยมันไปแช่น้ำตาลมาน่ะ อีกวันหนึ่งเขาพิสูจน์ว่าน้ำตาลในเลือดเขา70เขาหลงไปกินปาท่องโก๋ไป1อันน้ำตาลในเลือดเขาพุ่งไป160น้ำตาลในเลือดเขาพุ่งจากปาท่องโก๋แค่ตัวเดียวนะครับปาท่องโก๋มีน้ำตาลไหม มีมันเป็นแป้งมันมีน้ำตาลอีกวันหนึ่ง เขาไม่กินอะไรเลยน้ำตาลในเลือดเขา70เขากินกล้วยปิ้งไป3ลูกน้ำตาลในเลือดเขาพุ่งไป205น้ำตาลในเลือดเขาพุ่งจากกล้วยกล้วยมีน้ำตาลไหม มีผลไม้มีน้ำตาลหมดนะครับ ตอนที่เขาไม่กินอะไรเลยน้ำตาลในเลือดเขา70เขากินทุเรียนไปพูนึงน้ำตาลในเลือดเขาพุ่งไป140ตอนที่เขาไม่กินน้ำตาลในเลือดเขาอยู่ประมาณ70เขากินกล้วยหอมไป1ลูกน้ำตาลในเลือดเขาพุ่งไป170แสดงว่าผลไม้มันมีน้ำตาล จึงเป็นกฎที่ว่า1คนไข้เบาหวาน ควรกินแป้งและน้ำตาลน้อยควรกินแป้งและน้ำตาลน้อยโดยควรกินผักอย่างน้อยครึ่งจาน ผักอะไรดีที่สุดนะผักพื้นบ้าน ผักพื้นบ้านที่เอาไปต้มไปนึ่งไม่ค่อยอยากให้กินสดเพราะอะไร ไม่รู้ว่ามันใส่สารเคมีหรือเปล่ายกเว้นเจ้าปลูกเองกินสดได้นะแต่ถ้าเจ้าซื้อตลาดเจ้าระวังนะมันมีสารเคมีตกค้าง แต่ถ้าเป็นผักเจ้าปลูกเองเจ้าเก็บตามหัวตามให้ตามนาเจ้ากินสดได้นะ และกินข้าวไม่ควรกินเกินกี่ทัพพี ไม่ควรกินเกิน2ทัพพีตอนเช้า2ทัพพีตอนเที่ยง2ทัพพีตอนเย็นกิน1ทัพพีได้ไหมโอ้ยิ่งดีน้ำตาลยิ่งต่ำกินเนื้อเยอะได้ไหม ก็เยอะได้เมื่อกี้โชว์ให้แล้วว่ากินเนื้อเยอะ ได้ เราย่านบ่อิ่ม ถ้าบ่กินข้าวเลยย่านบ่อิ่มให้เฮ็ดจังไดก็เพิ่มผักเพิ่มเนื้อซะตัวเพราะผักกับเนื้อบ่มีน้ำตาลก็แค่นั้นตัวให้อิ่มจากผักกับเนื้อบ่มีเงินซื้อเนื้อกินไข่ต้มแทนได้บ่ ได้ก็แค่นั้นตัว ปัญหาคือเขาเนี่ยมันไม่ได้กินข้าวอย่างเดียวมันมากินขนมขบเคี้ยวกินของหวานพร้อมเพราะว่าลูกซื้อมาให้หลานมาให้เจ้าเห็นอยู่บ่ เจ้ารู้จักขนมปังฟาร์มเฮาบ่ ถ้าลูกขนมปังฟาร์มเฮาเป็นแป้งไหมเป็นแป้งครับทำมาจากข้าวสาลีเป็นอาหารฝรั่ง มันมีน้ำตาลไหม ขนมปังฟาร์มเฮาส์1แผ่นมีน้ำตาลเท่ากับข้าว1ทัพพีสมมุติลูกซื้อขนมปังฟาร์มเฮาส์มาให้กิน1แผ่นหลงไปกินขนมปังฟาร์มเฮาส์1แผ่นตอนเช้าแล้ว มันเท่ากับกินข้าวไป1ทัพพีแล้วจะกินข้าวได้อีกกี่ทัพพี ฮะ แสดงว่าน้ำตาลในเลือดแสดงว่า ขนมปังฟาร์มเฮาส์1แผ่นมีข้าวเท่ากับ1ทัพพีหมออนุญาตให้กินข้าวไม่เกิน2ทัพพีขนมปังฟาร์มเฮาส์1แผ่นเท่ากับข้าว1ทัพพีเมื่อกี้ถามว่าถ้าลูกเอาขนมปังฟาร์มเฮาส์ให้กิน1แผ่นแล้วจะกินข้าวได้อีกทัพพี มันจะกินข้าวอีกแค่ทัพพีเดียว เพราะขนมปังฟาร์มเฮาส์1แผ่นเท่ากับข้าว1ทัพพีไปแล้ว ฉะนั้นเราจะกินข้าวได้อีกแค่ทัพพีเดียวนะครับ รวมกันแล้วคือ2ทัพพี แต่ถ้าใครกินขนมปังฟาร์มเฮาส์ไป1แผ่นแล้วยังไปกินข้าวอีก2ทัพพี มันเหมือนเรากินข้าวไปกี่ทัพพี3ทัพพีน้ำตาลในเลือดเราเกิน180แน่นอนครับ ถามว่าน้ำตาลเกิน180ดีไหมครับ ไม่ดี แต่ถ้าใครอยากสูงก็กินได้ แต่ระวังนะครับ เพราะว่าพวกท่านแก่แล้วนะครับ ถ้ามันไปอุดตันหัวใจ ท่านไม่สามารถผ่าตัดได้นะครับ น่าจะไปเลย น่าจะไปอยู่วัดเลย ไม่ได้อยู่บ้านแล้ว อันนี้ไม่ได้แช่งนะครับ แต่เนื่องจากเราสูงอายุแล้ว ถ้ามีโอกาสเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือเส้นเลือดหัวใจตีบมันโอกาสรอดมันน้อย อันนี้ต้องพูดตามความจริง เพราะนั้นอยากหายก็คือต้องปฏิบัติให้เคร่งครัด ถ้ากินขนมปังฟาร์มเฮาส์ไป1แผ่นแล้วเหมือนกินข้าวไป1ทัพพีจะกินข้าวได้อีกแค่1ทัพพี เพราะรวมแล้วจะเป็น2ทัพพี ปัญหาคือ อันนี้หมายถึงข้าวเจ้า1ทัพพีนะครับ ข้าวอะไรดีที่สุดนะ ข้าวอะไรดีที่สุด ข้าวไรเบอรี่ข้าวดำนะสำหรับคนเป็นเบาหวาน แต่ถ้าเป็นโรคไตกินข้าวดำข้าวไรเบอรี่ไม่ได้นะ ให้กินได้แต่ข้าวขาว นี่รู้จักอันนี้ไหม อันนี้คือข้าวต้มมัด รู้จักข้าวต้มมัดบ่โอ้เป็นมีแต่คนเป็นไทยเนาะไม่ได้กินข้าวต้มมัด ถามเราไม่รู้จัก ข้าวต้มมัดคือข้าวเหนียวนะครับ มีไผ่เฮ็ดข้าวต้มมัดเอาข้าวเจ้าเฮ็ดบ่ เฮ็ดมาจากข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว1ทัพพีประมาณเนี้ยครับ ข้าวเหนียว1ทัพพีก็เท่ากับข้าวต้มมัด1กีบ ข้าวต้มมัดมันมี2กีบใช่ไหมครับ มันเท่ากับข้าวเหนียว2ทัพพี ข้าวเหนียวมันหวานมาก ข้าวเหนียว1ทัพพีเท่ากับข้าวต้มมัด1กีบ ข้าวเหนียว1ทัพพี มันมีน้ำตาลเท่ากับข้าวเจ้า2ทัพพี ถ้าหลงกินข้าวต้มมัดไปกีบหนึ่งตอนเช้าแล้ว หรือกินข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวไปกินกับลาบกับเนื้ออะไรตอนเช้าแล้วประมาณแค่เนี้ย เท่ากับกินข้าวไป2ทัพพีแล้วจะกินข้าวเจ้าอีกได้ไหม ไม่ได้นะครับ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะข้าวเหนียวมันโคตรหวาน ข้าวเหนียวแค่เนี้ยเท่ากับข้าวเจ้า2ทัพพี ข้าวเหนียว1ทัพพีเท่ากับข้าวเจ้า2ทัพพี ความหวานมันเท่ากัน เพราะข้าวเหนียวมันโคตรหวาน ฉะนั้นถ้าใครกินข้าวเหนียวไปแค่เนี้ย จะกินข้าวเจ้าไม่ได้แล้ว
นอนแหละ
เพราะว่าน้ำตาลในเลือดจะสูงมาก เพราะ
อยู่ทำไม
กินข้าวเหนียวแค่เนี้ย1ทัพพีเท่ากับกินข้าวเจ้าไป2ทัพพีแล้ว ปัญหาคือบ้านเราเป็นคนลาว
ฮะ
กินข้าวต้มมัด
อย่างก็
เป็นมัดหนึ่งก็คือหนึ่งกีบ 1กีบก็คือมีอันเนี้ย 2 กีบ
อ๋อบ่เอาดอกบ่เอาดอกบ่เอาดอก
มันเท่ากับข้าวเจ้ากี่ทัพพี
บ่
4ครับ
แต่บ่หลายละหลาย
อันนี้1กีบนะครับ เวลาเจ้ากินข้าวต้มมัดมันมี2กีบประกบกันไง
เออ
เราแสดงว่าเจ้าเป็นคนดีเนาะ เวลาเจ้ากินข้าวต้มมัด เจ้าแกะกีบมันอีกกีบนึงเจ้าโยนทิ้งเจ้ากินกีบเดียวแต่เจ้าต้องกิน2กีบ เพราะเจ้ากินเป็นคู่ ฉะนั้น1กีบเท่ากับข้าวเจ้า2ทัพพี ถ้า2กีบหรือ1มัด1คู่เท่ากับข้าวเจ้ากี่ทัพพี4ทัพพี เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ากินข้าวเจ้า3ทัพพีน้ำตาลในเลือด180 รู้ไหมว่ากินข้าวเจ้า4ทัพพีน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่300ครับ ฉะนั้นผมจึงไม่แปลกใจว่ายายคนนี้แกน้ำตาลแกทำไมเบาหวานขึ้นตา เพราะแกน้ำตาลสูงตลอด ถ้าอยากหายก็ทำเหมือนผมนะครับ ที่ผมสอน ทำไม่ได้ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องทำเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าอนาคตเราจะมีโอกาสตาบอดจากเบาหวานขึ้นตามีโอกาสเสียชีวิตจากเส้นเลือดสมองตีบมีโอกาสเสียชีวิตจากเส้นเลือดหัวใจตีบก็คือยอมรับไปว่าเฒ่าแล้วก็ อาจจะตายไม่ค่อยดี <laughs> แต่ถ้าอยากตายดีหลับตาย ตายแบบสบายสบายนอนหลับตายมีชีวิตยืนยาวอยู่ถึง 85 90 อยู่กับลูกกับหลานก็ต้องปฏิบัติตัวดีๆนะครับ ก็คืออย่างที่ผมว่า มัน รู้จักหนมเส้นไหมครับ รู้จักหนมเส้นไหม รู้จักขนมจีนไหมผมบอกขนมเส้นไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่ามีแต่คนไทยบ้านนี้มีแต่คนไทยรู้จักขนมจีนไหมครับขนมจีน ขนมจีน1ทัพพีเท่ากับข้าวเจ้า1ทัพพีนะครับ ถ้าตอนเย็นกินขนมจีนไป2จับมือก็คือกินมันเทียบเท่ากับกินข้าวไป2ทัพพีเราจะกินข้าวได้อีกไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน ขนมจีน1ทัพพีเท่ากับข้าวเจ้า1ทัพพีนะครับ